สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์ดาวจรัสแสง ครับ เรามาทราบประวัติความเป็นมาของพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนกันนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน เป็นพระเครื่องหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นพระเครื่องปางลีลา ที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในโลก มีศิลปะแบบสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร สร้างด้วยเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ที่เป็นเนื้อชินก็มีนะครับ มีสามพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์จิ๋วนะครับ พบในหลายกลุ่ม เช่นกลุ่มวัดพิกุล กลุ่มวัดบรมธาตุ กลุ่มวัดอาวาสน้อย ในบริเวณลานทุ่งเศรษฐี พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ปกติจะเป็นพระที่พบน้อยหายากนะครับ มีค่านิยมสูง ถือเป็นพระเครื่องยอดนิยมนะครับ ที่มีพุทธคุณหนึ่งในด้านเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย โชคลาภโภคทรัพย์ แคล้วคลาดปลอดภัย และเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง สำหรับองค์นี้นะครับ มีฉายานามว่า องค์ดาวจรัสแสงนะครับ มีที่มาของชื่ออย่างไรนะครับ ขอให้ท่านลองติดตามรับชมดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทราบรายละเอียดเกี่ยวกับองค์พระกันครับ
ครับในวันนี้ ขอนำท่านมาชมพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะงดงามแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกองค์หนึ่งนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์ดาวจรัสแสงนะครับ สำหรับที่มาของชื่อนะครับก็มาจากเนื้อพระนะครับที่มีว่านดอกมะขามเนี่ยนะครับกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นเม็ดเม็ดนะครับ สีแดงทั้งองค์พระเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เปรียบเหมือนดาวจรัสแสงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อพระเครื่ององค์นี้นะครับ ชื่อฉายานะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดหนุนเนี่ยนะครับ สร้างประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงปัจจุบันก็อายุเกือบเจ็ดร้อยปีนะครับ มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามนะครับ ตามแบบศิลปะสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ เราจะเห็นความอ่อนช้อยงดงาม การแกะพิมพ์นะครับ จะมีความประณีตบรรจงนะครับ แล้วก็การไล่สเต็ปของพระเนี่ยนะครับ จะมีความงดงามเด่นชัดนะครับ นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าพระอุระนะครับจะสูงเด่นนะครับ พระพักตร์ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ไล่สโลปลงมานะครับ นะครับ จากผนังนะครับ มาถึงองค์พระนะครับ แขนหรือว่าพระกรเนี่ยนะครับ จะทอดลงมานะครับ ซึ่งเป็นลักษณะการทอดแขนแขนที่อ่อนช้อยงดงามนะครับ องค์พระผนังนะครับ แล้วก็องค์พระนะครับ จะมีการไล่สเต็ปอย่างสวยงามนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เท้ากำลังก้าวย่างไปข้างหน้านะครับ ซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับพุทธคุณก็ สุดยอดนะครับในด้านของเมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีสิริสวัสดิมงคล แล้วก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ เป็นพระเครื่องที่ มีพุทธคุณ นะครับ ที่ ได้รับการยอมรับเชื่อถือมาอย่างยาวนาน เดี๋ยวเรามาชม เจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเนื้ออย่างไร ครับ เรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่า มีว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นเม็ดสีแดงๆนะครับ เหมือนประกายดาวนะครับ จึงเรียกว่า เอ่อ องค์ดาวจรัสแสงนะครับ ท่านสังเกตเนื้อพระนะครับ เนื้อพระจะมีความ แห้งเก่านะครับ มีความหนึบนุ่ม นะครับ ตามแบบ ฉบับพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะครับ แล้วที่สำคัญเด่นชัดก็คือเรื่องของ ว่านดอกมะขามนะครับ เราจะเห็นกระจายอยู่ทั่วไป เราจะเห็นคราบกรุนะครับ ที่เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระ นี่นะครับ คราบกรุนะครับ เกาะติดแน่นตาม ซอกลึกของเนื้อพระนะครับ ซึ่งมีทั้งลาลักษณ์แล้วก็คราบกรุนะครับ อยู่ตามร่องลึกนี่จะ เห็นทั่วไปนะครับ ตรงนี้เป็นรอยยุบย่นนะครับของ เนื้อพระนะครับ ซึ่งเกิดกับพระเก่าๆนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ สร้างในสมัย พระเจ้าลิไทยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ พุทธศักราชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงปัจจุบันก็อายุกว่า หกร้อย ปีนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่ามีคราบกรุนะครับ เกาะติดแน่นอยู่ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ลองดูค่อยๆชมทุกมุมนะครับ การแกะพิมพ์นะครับ มีความงดงามเด่นชัด อ่อนช้อยงดงามนะครับ การก้าวเท้านะครับ เยื้องกายไปข้างหน้าแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ซอกแขนลึกนะครับ ตามร่องลึกเนี่ยปรากฏคราบกรุอยู่ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวลองชมด้านข้างนะครับ ลักษณะเนื้อก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ ลองชมด้านหลัง มีคราบกรุนะครับ เกาะติดแน่นตามร่องลึกนะครับ นะครับ เห็นชัดเลยนะครับ เนื้อพระมีความเซ็ตตัวแห้งเก่านะครับ ดูเป็นธรรมชาติ มีว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ นี่เป็นใต้ฐาน นี่นะครับ สภาพเนื้อพระนะครับ มีความหนึบนุ่ม คราบกรุเกาะติดแน่นนะครับ เป็นธรรมชาติ พิมพ์พระมีความงดงามชัดเจนนะครับ ถือเป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ มีธรรมชาติ มีลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ ที่สอดคล้องต้องกันนะครับครับ นี่ก็เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ องค์ดาวจรัสแสงที่นำมาให้ท่านได้ชมนะครับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์ดาวจรัสแสงนะครับ ก็เป็นพระเครื่องอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ ทรงคุณค่า วันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กัน หากท่านชื่นชอบนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึก ได้ครบ ทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จาก หนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จ ที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมาย ในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติ อีกหลายท่าน ในหนังสือ เล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ